สินค้าขายดีทำเงินแสนหาแบบนี้ ผมขายที่ amazon.com ผมหาสินค้ามาขายยังไง มาครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ ไปที่ amazon.com เปลี่ยนที่อยู่จัดส่งให้เป็นที่อเมริกานะครับ เอาตามผมก็ได้ 1001 จากนั้นไปที่ 3 ขีด ไปที่ Trending และคลิกที่นี่ New Release สินค้าใหม่มาแรง เลือกหมวดหมู่ที่สนใจ มาแล้วครับ สินค้าเข้าใหม่ขายดี สินค้าพวกนี้นะครับ จะมีจำนวนรีวิวน้อย เพราะเพิ่งเข้ามาขาย มีโอกาสที่การแข่งขันยังไม่สูง เราน่าจะเข้าไปแข่งขันได้ แต่ว่านะครับ การหาบนเว็บ Amazon มันมีข้อจำกัดอยู่ จะเห็นได้ว่ามันแสดงสินค้าแค่100รายการต่อหมวดหมู่ และเราก็ไม่รู้ยอดขายของสินค้าตัวนั้น ว่าจริง ๆ แล้วขายได้แค่ไหน ถ้าคุณเอามาขายบ้างก็เหมือนกับต้องพึ่งดวง เป็นความเสี่ยงที่คุณต้องแบกรับไว้ จนผมได้มาพบกับโปรแกรมตัวหนึ่งที่สามารถหาสินค้าขายดีตามที่เราต้องการได้ และรู้ยอดขายของสินค้าทุกตัว นี่คือรายการสินค้าที่โปรแกรมหามาให้ สินค้าทุกตัวตามนี้ขายได้ไม่ต่ำกว่า 300 ชิ้นต่อเดือน ราคาขายไม่ต่ำกว่า 15 เหรียญ และมีจำนวนรีวิวที่ต่ำกว่า 10 ผมโหลดมาหลายหมวดหมู่ที่เหมาะกับมือใหม่ มีหลายพันรายการ อยากได้ไหมครับ ถ้าอยากได้ให้แอดไลน์มาที่ @auto ทักแชทและพิมพ์ LIST แค่นี้คุณก็เอารายการสินค้าไปดูได้เลยครับ